เพื่อนๆ คะ คลิปนี้เสียงหายไปแทบทั้งหมดเลยร้อยแก้วเลยมาขอเล่าเรื่องผ่านคลิปแทนนะคะพากย์เสียงลงไป ขออภัยในความขัดข้องทางเทคนิคนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมเปิดเสียงดังๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้อยแก้วก็จะมาฉีดวัคซีนค่ะ Pfizer ค่ะขั้นต่อไปก็จะไปฉีดไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองค่ะ
ก็คือเป็นวัคซีนที่ป้องกันโควิดเข็มแรกแล้วแก้วจะฉีดข้างไหนเนี่ย
ถ้าฉีดด้านขวาทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ถ้าฉีดด้านขวาเราก็ไม่ต้องเรียน
ไม่ได้ก็
ยังเล่นเกมได้ปกติเปล่า
ได้ปกติค่ะ
เราจะไปที่สถานีกลางบางซื่อเนาะ
ยิ้ม
พิมอันนี้ก็จะโดนฉีดด้วยเหมือนกันอีกเลือกแล้วจะให้ใครเข้าไป ให้แม่เข้าไป
ป้านี่ ให้แม่เข้าจริงเหรอ
ไหนป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าจะไปดูหนังรอ
ใครจะคนกอดหนู
ก็แม่กอดได้
ร้อยแก้วจำนะร้อยแก้วคิดนะตอนร้อยแก้วล้มอะไรใครเป็นคนโอ๋หนูร้อยแก้วคิดเยอะๆนะ
แม่ก็เออหนูเหมือนกัน ก็ให้ป๊าป๊าไปก็ได้ เดี๋ยวป๊าป๊าไม่ซื้อเติมเงิน ไม่ซื้อเติมเกมให้
กลัวป๊าป๊าน้อยใจ
ใช่
งั้นเดี๋ยวแม่ให้ร้อยแก้วไปตัดสินใจ ที่หน้าทางเข้าอีกทีหนึ่ง
เป็น
แป๊บเดียวไม่เจ็บหรอกเจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียว
คือ แม่มันไม่ปวด ตอนนี้นะคะร้อยแก้วมาถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วนะคะร้อยแก้วก็เริ่มจะตื่นเต้นขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ร้อยแก้วกำลังจะเดินเข้าไปในประตูหนึ่งค่ะ ประตูหนึ่งเป็นประตูสำหรับเด็กค่ะร้อยแก้วตื่นเต้นมากเลย ระหว่างทางนะคะป๊าป๊าก็ชวนร้อยแก้วคุยค่ะ เพราะว่าจะให้ร้อยแก้วไม่กลัวนะคะ แต่ร้อยแก้วก็ยังกลัวอยู่ดีค่ะ มันช่วยไม่ได้เลย ร้อยแก้วเดินไปสักพักนะคะ ก็เจอน้องแฟนคลับค่ะร้อยแก้วก็ถ่ายรูปกับน้องนะคะ ระหว่างถ่ายรูปร้อยแก้วก็ลืมความกลัวไปเลย คือน้องน่ารักมากเลยค่ะ พอร้อยแก้วถ่ายรูปกับน้องเสร็จนะคะร้อยแก้วก็เลยถามน้องไปว่าฉีดวัคซีนเจ็บไหมน้องก็บอกว่าฉีดวัคซีนเจ็บร้อยแก้วก็เลยกลับมากังวลอีกรอบนึงค่ะ ไปค่ะ เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ พอเข้าไปข้างในนะคะป๊าป๊าก็จะกรอกประวัติให้ร้อยแก้วค่ะป๊าป๊าบอกว่าป๊าเซียนมากเลย พอป๊าป๊ามาบ่อยค่ะ สิ่งที่จะแก้อาการตื่นเต้นของร้อยแก้วได้นะคะ ก็คือการเต้นค่ะ เต้นเข้าไปค่ะร้อยแก้วก็จะเต้นค่ะ ใกล้จะถึงแถวร้อยแก้วแล้วแหละค่ะร้อยแก้วก็ยืนเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลย แต่แถวร้อยแก้วไม่มีใครยืนเลยค่ะ ร้อยแก้วอะกลัวนะ แต่ก็พร้อมที่จะไปตลอดเวลาค่ะ ระหว่างยืนรอนะคะร้อยแก้วก็เจอแฟนคลับอีกค่ะ อาการกลัวของร้อยแก้วนะคะ ก็ลดลงไปอีกค่ะร้อยแก้วอะรักแฟนคลับทุกคนมากเลยค่ะ น่ารักกันทุกคนเลย ไปค่ะ เรากำลังจะเข้าไปจุดที่เราจะฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ไปกันค่ะ อุ้ยเจอมัสคอตหมีสีน้ำเงิน จะมาเป็นกำลังใจให้ไรแก้วใช่ไหมเนี่ย แต่คิวต่อไปเป็นคิวของไรแก้วแล้วนะ คิวต่อไปเป็นคิวของไรแก้วแล้วนะ แม่ไรแก้วตื่นเต้น พอประจำที่ปุ๊บนะคะไรแก้วก็ควรหาป๊าป๊าเลยไรแก้วใจสั่นมากป๊าป๊ามาเป็นกำลังใจให้ไรแก้วก่อน พยาบาลนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ไรแก้วดีมากค่ะ เขาก็น่ารักมากเลยค่ะ
Okay.
พยาบาลที่นี่นะคะ เขาน่ารักมากเลยค่ะ แต่ไรแก้วฟังเขาไม่รู้เรื่องเลยค่ะไรแก้วหูอื้อแล้ว ขนาดเขาถามชื่อจริงไรแก้วไรแก้วยังลืมเลยค่ะ ตั้งสติไว้ไรแก้วตั้งสติไว้ พยาบาลที่นี่น่าจะมือเบานะ ตื่นเต้นจังเลย เขากำลังจะเอาเข็ม เอาสำลีมาเช็ดที่แขนหัวไหล่ไรแก้วก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเข็มค่ะ ไรแก้วตื่นเต้นมากเลย จิกมือป๊าป๊าแน่นเลยค่ะ ตอนที่กำลังจะฉีดนะคะไรแก้วไม่ได้มองเข็มนะคะ แต่ไรแก้วรู้สึกมีประสาทสัมผัสที่จะรู้ว่าเข็มอะกำลังจะเข้ามาแล้วไรแก้วก็แบบทำใจรอไว้เลยค่ะ เข็มปักแล้ว แต่ถ้าถามว่าเจ็บไหมก็คือเจ็บค่ะ แต่ว่าเด็ก 11 ขวบอย่างไรแก้วต้องทนได้ค่ะ
Okay.
ในที่สุดช่วงเวลาที่กลัวของไรแก้วก็ผ่านไปได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ชิวๆเลยค่ะ ในที่สุดไรแก้วก็จะเป็นเด็กมีภูมิแล้วค่ะ ขอบคุณพี่พยาบาลมากเลยนะคะ ที่ปานีมือเบาให้ไรแก้ว ต่อไปก็จะเป็นน้องฮิมนะคะไรแก้วจะบอกเลยนะคะว่าพีคมาก พยาบาลนะคะ เอาเสื้อฮิมขึ้นมานะคะ ที่จะฉีดยาแต่ฮิมก็เอาลงเลยค่ะ ดูฮิมสิคะอยู่ไม่นิ่งเลยค่ะ พยาบาลต้อง3คนนะคะ ต้องมายืนแบบคุมฮิมเลยนะคะ ต้องมาล็อกตัวฮิมฮิมอยู่ไม่นิ่งเลย เอาละค่ะ พยาบาลจะเอาเข็มจิ้มลงไปแล้วนะคะ โอ้ยกำลังจะเดินยาแล้วค่ะ โอ้ยกำลังจะเดินยาแล้วค่ะ ฮิมก็แบบเริ่มจะมีอาการเหมือนร้องไห้ขึ้นมานะคะ แต่พอฉีดเสร็จเหมือนจะสลบเลยค่ะ เก่งมากเลยฮิม ไอ ระหว่างรอดูอาการนะคะ ก็จะมีแจกกระดาษกับสีไว้ให้ระบายสีด้วยค่ะ นี่คือเพื่อนๆของไรแก้วค่ะ ถามเคนโด เคนโดก็บอกว่าไม่เจ็บ ถามหนุนนะคะ หนุนก็บอกว่าไม่เจ็บเลยค่ะ อันนี้ก็คือน้องเหนือนะคะ
Okay.
น้องเหนือก็บอกว่าไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วก็มาที่ฮิมนะคะ ฮิมบอกว่าเจ็บอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าถามไรแก้วนะคะ ไรแก้วก็ต้องตอบไปว่า เจ็บค่ะ เจ็บกันอยู่2คนนี่แหละค่ะ ร้อยแก้ววาดรูประบายสีเสร็จแล้วนะคะ ดูสิคะ สวยหรือเปล่าเอ่ย เพื่อนๆของร้อยแก้วสังเกตอาการครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ก็เลยจะกลับบ้านก่อนแต่ร้อยแก้วชวนมาถ่ายรูปหมู่กัน ให้รู้ว่ารับวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มสำหรับเด็กเข็มที่ 1 วันเดียวกันนะคะ ที่สถานีกลางบางซื่อ เจอเพื่อนๆมาทักทายอีกแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาทักร้อยแก้ว ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยค่ะ ร้อยแก้วมีนัดฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 วันที่ 3 เมษายนค่ะ ถ่ายรูปเอาไว้จะได้ไม่ลืมค่ะ ร้อยแก้วเจอเพื่อนที่โรงเรียนอีกแล้วค่ะ เสื้อแดงคือวินเซนต์นะคะ ส่วนเสื้อฟ้าก็คือเวสลี่ ทั้งสองคนบอกว่าฉีดวัคซีนไม่เจ็บเลยค่ะ
Okay.
ไม่เจ็บใช่ไหมไหนลองจิ้มหน่อยลองจิ้มหน่อยไม่เจ็บใช่ไหมเนี่ย แข็งแรงจริงๆเลยเพื่อนเรา คุยกันได้แป๊บนึงก็ชวนกันเล่นเกมกันหน่อย จะได้คลายเครียดมาเล่น Free Fire กัน พอเล่นเกมบรรยากาศก็ดีขึ้นแบบนี้แหละค่ะ เอาละร้อยแก้วสังเกตอาการครบ 30 นาทีแล้ว bye bye เพื่อนก่อนร้อยแก้วกลับบ้านแล้วนะ ป๊าป๊าจับแขนเวสลี่ได้ แต่จับแขนพิมไม่ได้ค่ะ พิมยังเจ็บอยู่นะครับนาติก เอาละค่ะป๊าป๊าส่งเอกสารให้เจ้าหน้าที่เสร็จทุกขั้นตอนแล้วค่ะ ป๊าป๊าแกล้งถามเจ้าหน้าที่ว่าร้อยแก้วฉีดด้านซ้ายแต่ทำไมไปปวดด้านขวา เจ้าหน้าที่งงเลยค่ะ ไปไปไปป๊าป๊ากลับบ้านกันเถอะอย่าไปแกล้งเจ้าหน้าที่เขา แต่ก่อนกลับบ้านเราต้องเอาภาพที่เราวาดมาแลกของรางวัลกันก่อน ไปฮิมไปแลกของรางวัลกันจะได้อะไรบ้างนะ ลุ้นลุ้นลุ้นจะได้อะไรบ้างนะ เขียนชื่อไว้ด้วยเผื่อว่าเขาจะเอาไปขึ้นบอร์ด ก็ผลงานของเราสองคนมันสวยซะขนาดนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเลือกของรางวัลกัน มีรถแล้วก็หนังยางรัดผมหูยน่ารักทั้งนั้นเลย เอารถสีอะไรดีนะ ไหนแก้วเอารถสีเขียวดีกว่า
Okay.
ก่อนกลับแล้วก็ทักทายแล้วก็ถ่ายรูปกับน้องๆแฟนคลับก่อนนะคะ น่ารักมากเลย ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเจอกันอีกก็มาถ่ายรูปกันอีกได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดระฆังให้ร้อยแก้วด้วยนะคะ